ครับกินหมาก
เที่ยวมา
เคี่ยวหมากกินหมาก ผมว่าอะไรท่านยังไม่เคยเห็นครับการกินหมากเป็นยังไงนะครับผมคลิปนี้จะพามาดูการกินหมากนะครับผมบ่าวไทโส้สวัสดีครับรอครับรอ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 คุณะคุณใดนะครับผมเดี๋ยวยายกือครับยายกือจะ
ม้วนม้วนม้วนป่ะ
<laughs> ยายกือโชว์สเต็ปการกินหมากนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมนะครับ เอฟ ซี
เฟ่แล้ว
อ่ามาแล้ว
ก็สิ
กระเป๋าไม่กระเป๋าเงินทองกระเป๋าหมากครับนั่น
กระเป๋าเงินรำได้หาได้เงิน
เงินเร็ว
เอาเงินพร้อมบอกว่าอย่าเงินอย่าเอามาเบิ้ง
เงิน เอาให้ว่ามาให้
อะไรเนี่ย ไม่อย่ามาส่งเสียงได้ไหมโดนนะครับนี่ครับนี่นะครับผมอันนี้คือใบ
ไม่นะ ว่าจะชั่วพี่ก็สมัยเท่าบ้า
ครู
ใบพลู
วงจ้ะ
นะ
สมัยบ้าวงแม่เหรอเนี่ยเปิดไอพีเอฟซีเอาที่เลยละ
บ้าอะไรไหน
โอ้
เหรอ
จะตัดทกเลยไหนรวมมุกกับเม็ดระบ้าหมดเยอะแยะที่ซอยกันได้อันนี้เป็นเม็ด
น้องกับแม่
อืม
ทอง
เอาอันนี้ก่อน
มันช่วยแล้วร่างตากระบืน
นี่คือยังไง
เกณฑ์ค
สาธิตุ
ณ
ไก่คูณไก่คูณคือซับซับเป็นชิ้นน้อยๆนะครับผมแล้วก็มันย่ำก่อนบ่
ทำก่อน
เพียวเพียวก่อน
เบิ่งหน้าเขาย่ำหันเบิ่ง
เคี่ยวก่อนเคี่ยวก่อนเคี่ยวคนดี
เพียวเพียว
ยังไงแม่แม่
ยังไง
กินมาก
ยังไงยังไง
งบ้าดอกอะไรล่ะ
มากอะไรอธิบายมากคือเด้อ
กลมเจอ
หมากหมากลมเร็ว
มากมากกลมเสแล้ว
เออหมากลมแล้ว เอฟ ซี นะครับผมปาดมือ
พลูกันพลูพลูใบพลู
การฟู
เออแบบลู
ทำให้ฟันแข็งแรง
อะไรนี่
จุกปูน
โอ้ลุงลุงทันนี่ก่อนปูนปูนขาวปูนปูนปูนชาบนี่บ่
ปูนขาวไม่ใช่ปูนแดงอร่อยปูนขาวอ่ะ
ปูนขาวปูนกินกับหมากเนาะ
ปูนตราเสือ
อืม
ปูน
<laughs> ปูนกินกับกินหมาก
ปูนเกี้ยวหมาก
เอฟซี ไม่ได้ปูน
ตราเสือ
เออนี่
บ่แม่นปูนกาเชื่อบ่
เออนะครับผมปูนกินหมากนะครับผมแล้วก็ห่อ
ยืดอะไรนึงเกี่ยวยืดอะไรนึงเกี่ยว
ห่อ
หาเรียบร้อยเคี้ยวอ่ะ
เคี่ยวโอ
เคี้ยว้สม
ครับผม
อืม
โอ
ยา
้
ยาใส่หมากยา
ยาเมา
ยานี่คือคือทดแทนเป็นยาสูบยาสูบแต่ว่าเป็นยาสูบสลับ
เออเอาเว้ยวางอะไรเลื่อน
สลับ
อืม
เอออะไร
ใส่หมากเอเอโรโซโรโซ
เออไปแล้วจะมาเคี้ยวไม่ได้กิน
ปลี ปลีอาเบิ้ลเออนี่เป็นเอ่อยาเส้นครับใส่กินกับหมากนะครับ เอฟ ซี เอาเงี้ยเข้าไปครับผมเงี้ยเข้าไปถูฟันพร้อมนะครับผม
เออ นี่เข้าไปถูฟันก่อน
โอ้พี่น้องโอ้ยเป็นนั่น
แปรงฟัน
ทำให้ฟันแข็งแรง
โอ้โต โอ้โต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 
ฟันแข็งแรงเหรอ
สิบสี่
คือเป็นมันติดบ่ยังไงติดอยู่บ่
อ่ะเนาะ
เจ็ด
ติดบ่
ครีมคือเสร็จ
ติดคือจะสูบไปเนาะถ้าเขาไม่ได้กินเด้
อยาก
ยาย
อยาก
ยิงแก้วให้ยายบ้องให้แก้วเจ้าหันงามว้าแก้วงาม
ว่าเจ้า เออ แล้วเคี้ยวเคี้ยวเอาเคี้ยวไปเคี้ยวไปเนาะ
เคี้ยวดอกเท่าไอ้น้ำ
ก็มีใบชะพูครับใบชะพูแล้วก็มีลูกหมากเนาะ
เออมา
ลูกหมากเคี่ยวก้อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วยใบหยัง
เกณฑ์คูณ ลูกคู
ใบพลู
แกงคูน
แกงคูนก้อนเนาะกินคูนก้อนแล้วก็ลูกหมาก
มาจะเสียด
ลูกหมาก
หมาก
จะเสียดตรงใจ
แล้วก็ใบชะพูห่อกับปูนขาว
ใบปูห่อกระปูนไทยแล้วก็
แม่แม่เนี่ย
ปิดท้ายด้วยยาสูบ
ยายา
ยาเส้น
ยาเส้น
นะครับยาเส้น
ยาเคี่ยวหมาก
ถูฟันถูแปรงฟัน
ที่เรา เอา ยำไปยำไปแล้วก็ปุ้ยนะครับผม
รู้จัก
สีแดงแปลด
เอามาสีแดงบ่
ยังยังมาทันแดง
แดงเลย อุ้มตั้ง
ยังแดงยังเป็นเห็ดมันแดง
ปูน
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 ปูนขาวมือนะ
เออ
โอ้โห
ปูนผสมกับใบพลูเดี๋ยวนี้ใจต้องเศร้า
โอ้ใบพลู
เกม
นะกินนะ
ปูนนั่นเห็ดแดงพหวานปูนเนาะ
ปูนทั้งทั้งใบพลูกันเลยบาโต้กันเลยนะ
อืม
สองกันหนึ่งสองโตสองกันหนึ่งที
เจ้าตู้ผสมกันนะนะ
อืมครับผม
รวมกัน
อ๋อกินกินไป
เศร้ามันจะไปโซ่อะไรแล้วนึกเศร้าอ่ะ
อืม เอ๋ ร้านร้านพูดนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งจะห้องเรียกร้องความสนใจ
เศร้าอย่างนี้
โอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เบิ่งครับนักกีฬาครับเดี๋ยว เอานี่ภาพก่อน นี่โจมครับ เดี๋ยวลองกินข้ามครับที
เออตาเจียตา อะไรยัดออนไลน์
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรมึงนี่อะไรลุนนะ
ไม่ใช่เอ็นเราจะเจียจันจุนตี
แกนคูณ
อืม
<laughs> จะเทิมจุนตีเลยค่ะ
หมดเลยจะ เจ้า
<laughs>
เปลี่ยนคูณ
อะไรนั้นอะไรนั้นเสียแดงอะไรนั้น
งอกงอกฮะ อืม
เด็กน้อย
อืมฮะ
ไปปกสมานเดอะเปกไปห้องรถสิระยะ ฮะ
อืมนี่มากก็มาก
นี่คือคือจะหมดเกละ
หาเห็นรถที่ดอ ลายขนาดดอ
เยอะ
เอาอะไรมันบ่เข้าดิ
บ้าก็ยอมแบบจะเกล็ก
บัวใกล้ไปมุดเตอร์ว่านั่นน่ะไป
บ่สลายคิดแจกครับผม อืม
มาก รถ
ฮะ
เห็นรถจกดอ
จก
โอ้ตกตกเลย
เห็นรถจกดอ
อืม ความมือยังนี่คนเลย
ว้า
อันนี้ได้ยาทาเล็บไปมือนี่นะ
มือ
มือยาเย็บ
มือเกี่ยวมาก
มือยาเย็บ
เจ้าเยอะฟลูไปเจ้าโล้นนี่เจ้าเด้อ
อืม
เอาไป
โจะโหเนาะโจะหนักนาน
อืมบอกไปเลย
อืม
ไม่ได้ทำแบบนั้น นี่ไงนางเค็ม
เออเออ
เจอหนักเลย
แห้งนักเหรอ
พอแล้วนะเก็บเอาที่มาไป
เออ
ผมว่าจะมึงไม่
ก็โจะเขาก็เอามาเข้าอ่ะ
อืม
ตาติดอ่อนลงก็เศร้าเศร้าไปดูว่าคลีเด้อ
อืม
เอ็มเนี่ยก็เจ๊ผิดเพี้ยนเล่านี่ไว้เพราะ
ยูทูบยูเทปอิ่มห่างหืดเนี่ย
อืมแดงแดงแล้ว
ก็จุดแดงๆอย่างนั้นนู่นน่ะก็ยกมาเลย
พอแล้วแดงเลย อืมมันก็ขึ้นยาเนาะ
อาไปดูดูอยู่
ไฟฟาดหน่อย เอาไฟฟาด
ทำให้ฟันแข็งแรง เกี่ยวมากอ่ะ
อืม
จะเบิ่งได้เป็นย่านเหรอ
ครับ ไม่เหรอ
โอ้จะแน่งจะแน่งมันมีแมงไปในเจียงกันในไปนะลูกตีน่ะ
ว่าไม่ได้ก็ทิมขวดตุ๋ยฮะ ทิมร่างขวดตุ๋ยฮะ
เดี๋ยวนะบ่
อืมอืมอืม
อืม
อืม
ตาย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 ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินได้ยังไงป่ะ
เนี่ยลุงจาน
มันเป็นฟาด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 แล้ว โอเคครับผม อย่าหาคิดนะหาคิดมึง
โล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 ต่อยกเท้าไว้นะ
เออมันคือเด็ดเนาะ
เรียกฮะ
เออ
แล้วบนโลน
เอาไปลงด้วย
เออ
มึงอย่างนี้เป็นตาไปยับเบิ่งมา
เออจ่อจ่อ
เบิ่งปากเราหัน
ว้าว
โอ้ทอง
อ๋อบ่บ่
วางไป
เออ บ่
เจาะเจอจะมานชาตินี้ไง
ผัวแล้วนอนได้เลย
ระวังพวกจะไปฆ่าด้วยเราเด้อเท่าเท่าเด้อ ใส่ทองหันน่ะ
อบนอนไปฟาดนอนฟาดครับผม เรียกผัวเราเนี่ยอันนี้อร่อย ตัว
ที่กินส้มเยอะข้างข้างคกเลยหัน
ครับ โอ้โหนี่ของแท้ครับ
เนี่ย
อืมนะครับ
ปิ้งปลา
อ้าวช่วยมาจ้า
อืม
ปลาโอ้ปลาแห้ง
โอเคครับคลิปนี้มากินหมากให้เบิ้งนะครับผมเดี๋ยวคำถามความรู้สึกนะครับ
ปลาไก่นี่ก็ได้
ผมกินหมากนะครับ มีส่วนผสมอย่างนี้นะครับ ผม
เป็นหนึ่งเมี่ยงมุ
ครับรอรอคุณอะคุณเลยครับ
มานั่ง
สวัสดีครับ